สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับแอมอีกแล้วนะคะ ตอนนี้แอมอยู่กรุงเทพอีกแล้ว เรามา staycation กันนะคะ วันนี้จริงๆแล้ว เป็นช่วงสงกรานต์แล้วเนาะ ก็คิดว่าคนอื่นเขาออกต่างจังหวัดกันหมดเราก็เลยจะสวนทางเข้ามาในกรุงเทพนะคะ แต่ว่าพอดีลืมนึกไปว่าวันที่เราเข้ามาเนี่ย มันเป็นวันที่เขาน่าจะกลับเข้ากรุงเทพกันหมดแล้วนะ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดแล้วด้วยนะคะ ก็ <laughs> แต่ก็โชคดีนิดนึงเพราะว่ารถมันไม่ได้แบบติดเยอะมากอะค่ะ คือมีรถนะ แต่ว่าไม่ได้รถเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ ตอนนี้กำลังจะไปโรงแรม แต่ว่าเดี๋ยวแวะรับเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวไปโรงแรมกันนะคะ ก็วันนี้เราจะมา staycation กันที่โรงแรม Avani Plus Riverside นะคะ จริงๆ Avani นี่แอมอยากมานานมากแล้วนะ แต่ว่าไม่มีโอกาสสักที พอจะไปก็แบบเอ้ยถูกแบบว่าโปรอื่นดึงไว้ก็ไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งนี้ก็ได้เวลาประจวบเหมาะที่จะมาที่นี่กันแล้ว เพราะว่าที่นี่ก็มีโปรอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวแอมแนะนำให้แล้วกันว่ามันมีโปรตรงไหนอะไรยังไงที่มันแบบเด็ดๆดีๆบ้างนะคะ เดี๋ยว ไปเจอที่โรงแรมเลยดีกว่า เดี๋ยวแอมพาไปดูว่ายังไงนะ เหมือนฝนจะตกเลยอะ ทำไมอ่ะ ตั้งหลายวันนี่คือแดดออกแบบเปรี้ยงๆเลยนะทุกคน แต่พอเราเข้ากรุงเทพก็จะ ครึ้มมาเลย เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้าคือครึ้มมากทุกคน ข้างหน้าคือครึ้มมากทุกคน ฝนจะตกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเพื่อนมาถึงหรือยังเลย แอมต้องหาที่จอด รถรอไปก่อน มากินข้าวกับคนนี้ <laughs> ไอ ก็คือ มาลังโคมจ้ะแม่ อันนี้ก็คือลังโคมแบบ ตัวที่เขารีวิวกันเยอะๆนะ ก็จัดไปขวดหนึ่งค่ะ นี่น้องคนนี้ นี่ลังโคมตัวนี้เลย จัดมาแล้วขวดหนึ่ง ขวดน่ารักมากเวอร์ เย่
นี้ในสระว่ายน้ำของเราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบหก นะคะ
ค่ะ
เช่นกัน ยี่สิบหก เรามีเป็นร้านอาหารที่เป็นชั้นดาดฟ้าเช่นกัน
ค่ะ ตึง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 วิวดีอยู่นะคะคุณค่ะ ทุกคนแอมถึงโรงแรมแล้วนะคะ วันนี้เช็คอินค่อนข้างช้าเพราะว่ามัวแต่ออกไปหาอะไรกินแล้วก็แบบช้อปปิ้งข้างนอกเพลินมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีขึ้นไปที่ซีน rooftop ด้านบนเนาะ แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยมาก จะมาพาไปดูห้องคร่าวๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แต่ขอดูวิวหน่อย นี่ดูวิวสิเราก็ถือว่าได้วิวที่ค่อนข้างจะเคลียร์นะคะ ห้องที่แอมจองวันนี้เป็นห้อง room type Avani River View นะ คือ River View อ่ะมันจะเป็น มันจะเป็นชั้นที่ไม่ใช่ high floor ทุกคน แต่ถ้าเป็น panorama view อ่ะมันจะเป็นวิวเดียวกันแต่ว่าอยู่ high floor ขึ้นไปนะคะแฮมก็เลยคิดว่าจริงๆมาดูวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็ก็เราก็ควรที่จะอยู่ชั้นที่มันแบบว่า เออ เห็นแม่น้ำชัดๆแบบนี้ก็เลยจองแบบนี้มานะคะ ก็คือวิวดีจริงๆ เหมือนเราแบบว่า <laughs> อยู่ใกล้แม่น้ำมากจริงทุกคน ก็มันอยู่ใกล้แม่น้ำมากอะดูดิ เออนั่นแหละวิวสวยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องคร่าวๆดีกว่า ระหว่างรอ <laughs> ระหว่างรอชุดของเรานะคะ เพราะว่าจะต้องรีบขึ้นไปที่ซีน <laughs> ค่ะ ไปรีวิวคร่าวๆนะคะ ห้องของเราในวันนี้ ก็ห้องน้ำก็จะกระทัดรัดนิดนึงนะ แต่ว่าทุกอย่างของเขาเขาดู clean มากจริงๆอะทุกคน คือดูสะอาดเนาะ แล้วก็ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ ขนาดห้องมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เตียงที่แอมจองวันนี้เป็นเตียง twin นะ ก็จะเป็นสองเตียงเล็กๆแบบนี้ค่ะ อืม amenity ต่างๆ ชากาแฟเนาะ โต๊ะ แล้วก็นั่นแหละวิวจ้า สวยงาม แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ซีน rooftop ข้างบนนะคะ outfit วันนี้ก็จะเป็นเสื้อ blazer สีดำแบบนี้นะคะ อืม แล้วกางเกงสีน้ำตาล แล้วก็แต่งหน้าโทนพีชหน่อย แล้วก็เป็นโบ น้องโบมี glitter ด้วยนะ สีดำ อืม โดยรวมเป็นประมาณนี้ค่ะ Outfit today ค่ะ ไปขึ้นไปข้างบนกัน จริงๆตอนนี้ข้างนอกก็คือมืดแล้วนะคะ นู่นเห็นเอเชียทิกไหมอยู่ตรงนู้น ตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเงียบสงบเวอร์ ไปขึ้นไปข้างบนกัน สวัสดีเช้า วันที่สอง ตื่นแล้วค่ะกำลังจะลงไปกินข้าวเช้ากัน สภาพ เมื่อคืนนอนประมาณตีหนึ่งได้มั้ง ก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วก็ ภาพตัด เลยค่ะ ไปไปกินข้าวกันเถอะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงนิดๆแล้วล่ะ ลงไปกินข้าวกันค่ะตื่นมาก็หิวเดี๋ยวให้ดูข้างนอกก่อนว่าตอนนี้ข้างนอกบรรยากาศเป็นยังไง เอเชียทีคในตอนเช้า ตอนนี้ข้างนอกนะคะขมุกขมัวมากจ้า คือจำได้ว่าตอนตื่นมาตอนหกโมงอะ แสงแดดคือจะจ้ามากเลยนะจ้าจนแบบจนร้อนอะ แต่ผ่านไปสองชั่วโมงนั้น ข้างล่างก็คือ หมอกจางๆและควัน
มันคล้ายกัน
<laughs> มันคล้าย
แต่บางทีไม่อาจรู้
มันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ ก็คือดูดิ คือมันมันมองไม่เห็นข้างข้างไกลๆแล้วอะข้างไกลๆ มันมองไม่เห็น เลยว่าแบบเออยังไงมันขมุกขมัวมากทุกคน แต่ว่าบรรยากาศมันเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะ เออ ไป กินข้าวกันดีกว่าครับ อืม ติ่มซำ แล้วก็ น้องคนนี้ประมาณแล้วนะคะ
นี้เป็น spinach ham
เออ อันนี้เป็นแบบ with ham อ่ะ เออ Benedict with ham
อันนี้ tomato Caesar ที่อยู่ไกลๆ
แล้วก็อันนี้เป็นออมเล็ต เป็น plain omelette จริงๆเราจะสั่งแฮมชีสแต่เพื่อนเราติ๊กผิด <laughs> เพื่อนเพื่อนเราติ๊กผิดแล้วได้เป็น
สตอรี่
plain omelette มานะคะ ชี อันนี้เป็น tomato Caesar omelette
สรุปไหล
นะคะ
Tomato Caesar แล้วก็รักใน
แล้วก็
Tomato Caesar ต่อ
อันนี้ก็เป็น tomato Caesar
ธีมเดียวกันค่ะ แต่เป็นเบเนดิกต์
ธีมเดียวกันด้วยค่ะ กินยังไงให้เข้าธีมค่ะ คิดว่าจะปิดท้ายด้วยข้าวต้มนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้ม ที่เครื่องเคียงเยอะมาก นึกว่าบิบิมบับ
ทำมา
ก็มีเห็ดหอม กุนเชียง ขิง กระเทียมเจียวต้นหอม
บิบิมบับ
แล้วก็หมูสับ หมูสับรวนเค็มนะคะ ก็คือหน้าเยอะยิ่งกว่าบิบิมบับอีกนะคะ
โอ้ยมีผักสามสีเจ็ดสีเข้าไปค่ะ
ไปยี่กินกัน
ในภายภาคหน้า
เป็นคนที่แบบว่าตอนเช้ากินกินของคาวได้ไม่เยอะแต่ของหวานก็คือไม่อั้น งงวะอย่างกูเป็นคนกินแบบว่าครัวซองอะ
อืม
ครัวซองหรือขนมเค้กตอนเช้าอะ
อืม อืม
กินได้เยอะมากจนแบบเฮ้ย มึงต้องพอ
ไม่
เป็นโนเด็กอ้วน
หืม
เด็กอ้วน
กูกูหิวอ่ะ ไม่มี moment แบบว่ากินสวยๆอ่ะ สวยๆแปลว่ากูกินข้าวมาแล้ว
อืม ติ่มซำเขาอร่อย
อืม
Hi.
ค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้แอมขึ้นมาอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ สรุปทริปวันนี้สำหรับ staycation ที่โรงแรม Avani Plus Riverside Hotel นะคะ อืม จริงๆ activity ที่นี่เขาเยอะมากๆเลยนะ คือมีหลายอย่างแล้วก็เวลาเราก็ไม่ค่อยจะทันนะ คือรวบรัดเร่งรีบทุกสิ่งทุก everything ที่เข้ามาในนี้นะคะ เมื่อวานแอมมาเช็คอินค่อนข้างช้าหน่อยเพราะว่ามัวแต่ไปช้อปปิ้งเนาะ แล้วก็เช็คอินประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เข้ามาเช็คอินประมาณห้าโมงเย็นเราก็ขึ้นไปกินอาหารที่ซีน รีสอร์ทข้างบนนะคะ วิวดีมากๆทุกคน บรรยากาศดีวิวดี แล้วก็ นอนหลับสบาย เตียงนิ่มนะคะ หลับสบายแบบหลับจริงจังมากๆ แล้วก็ตื่นไปกินข้าวเช้าตอนประมาณแปดโมงเนาะ ที่นี่อาหารเช้าก็ในระดับมาตรฐานค่ะ อร่อยโอเคเลย แล้วก็มีหลากหลายพอสมควร อืม เสร็จแล้วก็ไปว่ายน้ำกันมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็สระว่ายน้ำอย่างที่บอกเป็น Infinity Pool ที่สวยอยู่แล้ว ได้เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะ สำหรับราคาที่แอมจองมาในครั้งนี้เนี่ย แอมจองห้อง River Room มานะคะ เอออย่างที่บอกว่า River มันก็จะเป็นแบบชั้นที่มันไม่ได้ High Floor นะ แต่ถ้าเป็น Panorama View ก็จะเป็น High Floor ขึ้นไป แต่ว่าโดยแผนผังห้องก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมีทั้งเตียง king แล้วก็เตียง twin แบบนี้นะ อืม ต่างกันแค่นี้นิดนึงราคาก็ต่างกันนิดนึงนะสำหรับคนที่ชอบแบบยังไงก็ต้องเลือกกันไปเนาะสำหรับแอมมันได้นอนชั้นสิบเก้าก็ถือว่า ก็ก็ high แล้วนะสำหรับเราคือรู้สึกว่ามันก็สูงแล้วอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเค แอมจองมาในราคาที่ไม่ได้ใช้โปรโมชั่นของเราเที่ยวด้วยกันนะแอมจ่ายมาในราคาที่เป็นราคาโปรโมชั่นของโรงแรม ห้อง River Room เนี่ย ราคาที่แอมจองมาคือ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ก็คือตอนนี้โรงแรมตัวโรงแรมเองเขาก็มีส่วนลดของเขาอยู่แล้วนะคะ แอมจองมาทางแบบทางตรงเลย ตรงมาที่โรงแรมเลยนะคะ แต่ถ้าใครเอ่อจองใช้เราเที่ยวด้วยกันอีกก็ลดเข้าไปอีกนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมาก แต่ของเราแอมจองไม่ทันจ้า ไม่เคยจองโรงแรมทันแบบเจ็ดวันล่วงหน้าสักทีอะทุกคน ว่าก็เป็นถือว่าเป็นราคาที่รับได้นะ แล้วส่วน avani เนี่ยจริงๆเขามีโปรโมชั่นกับ Hungry Hub ด้วย แล้วก็มีโปรโมชั่นหลายๆอย่างที่น่าสนใจเยอะมาก แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะ ก็สนใจก็เข้าไปดูกันได้ที่ Hungry Hub หรือว่าเข้าไปดูกันได้ที่หน้าเว็บโรงแรมโดยตรงนะคะสำหรับราคานี้ที่แอมจองมาก็ถือว่าแบบ อืม โอเคเลย แอมโอเคเลยนะคะ โรงแรมเขาสวยและบรรยากาศดีนะคะห้องอาจจะไม่ได้กว้างเท่าไหร่นักนะ แต่ว่าโรงแรมก็บรรยากาศดีค่ะ อาหารก็โอเค บริการก็โอเคนะ Good เมื่อวานได้ไปช้อปปิ้งมานะคะ จริงๆแล้ว plan เมื่อวานคือแน่นมากว่าจะทำหลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าเวลามันไม่ทันเนาะก็ต้องมาทำภารกิจที่โรงแรมด้วยเวลามันก็เลยไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เมื่อวานก็เลยได้แค่ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ได้มาอย่างหนึ่งก็คือน้ำหอมนะคะเดี๋ยวแอม unbox ให้ดูดีกว่าว่าได้น้ำหอมอะไรมานะคะแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะแอมซื้อน้ำหอมมานะคะ เป็นน้ำหอมที่เขารีวิวกันเยอะมากนะคะ ในอินเทอร์เน็ตก็คือของลังโคมมันเอง ถุงนี้แอมไปซื้อมาที่พารากอนนะคะ แต่ว่าที่พารากอนน่ะไม่มีของ ก็เลยเขาก็เลยแบบติดต่อไปที่สาขาอื่นให้ก็ได้มาเป็นของเอ็มโพเรียมนะคะ แล้วก็อันนี้เขามาส่งให้ อืม มาส่งให้ที่โรงแรมเลย จริงๆเขามีจัดส่ง ต่างๆให้แบบฟรีเลยนะคะ จัดส่งให้ทุกที่เลย ทั่วประเทศนะคะ ก็ เท่าที่ถามมาก็คือเป็นส่งฟรีอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะฟรีต่อๆไปไหมเนาะ เดี๋ยวแอม unbox ให้ดู คือที่ซื้อมาเพราะว่ากลิ่นหอมมาก แล้วก็ขวดสวยมากทุกคน อันนี้เขามีของแถมด้วยนะคะ เราดูของแถมก่อน ของแถมเป็นร่ม เฮ้ยสีน่ารักมาก อันนี้เป็น อันนี้เป็นใบฟาซิลนะคะ ทำความสะอาดรอบดวงตา อืม นี่ตัวนี้ ลังโคมอีโดเลอพาฟูมนะคะ ขวดคือแบบ เลอค่าแล้วคือบางแบบเหมือนโทรศัพท์เลยอะ แล้วกลิ่นคือหอม มากๆ คือเป็นคนชอบกลิ่นที่แบบ floral ติดแบบกลิ่นแบบ rose rose กุหลาบกุหลาบหน่อยอยู่แล้วนะคะ คืออะไรที่มีส่วนผสมของกุหลาบนี่คือจะต้องจัด ขวดนี้ราคา สี่พัน นะคะ ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สามพันหกร้อย ขวดนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ แต่แอมยังไม่ได้เห็นของจริงของตัว หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อะ แต่แอมรู้สึกว่าขวดมันแบบกำลังดี มันพกพาได้แบบสะดวกเลย ห้าสิบมิลลิลิตร นะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ใช้ได้บ่อย ใช้ได้ทุกวัน เยี่ยม ก็เลยสอยมาขวดหนึ่งนะคะ unbox เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว เรา เตรียมตัว ออกไปข้างนอกกันค่ะ ไป เดี๋ยวไปแต่งหน้ากัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แอมด้วยนะคะ คราวหน้าแอมจะไป staycation ที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะสรรหาโปรดีๆ โรงแรมสวยๆ มาให้อีกนะ อย่าลืมดูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ อันยอง